สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในตอนบ่ายๆเที่ยงๆเนาะแดดแดดพี่น้องมื้อนี้ แดดแห้ง ได้ยินอยู่บ่เนาะ เสียงข่อยพวกบ่จ้า พี่น้องมื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีเนาะ ข่าวดี ข่าวบักใหญ่ ก็ดีใจเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะที่เมตตาสงสารซื้อของให้ทีมงานดำนาเนาะแต่ว่าเฮาไปหาบแทน เฒ่าแม่เนาะเฮาไปหาบแทนเพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นไปเลี้ยงงัว เฮาเลยไปหาบแทน เฮาก็เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะ เฮาก็ขึ้นไปเลือกเอา ไอ้บอยเพิ่นให้ขึ้นไปเลือกเอา ก็ขอบคุณบ้านสีเขียวเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ช่วยเหลือมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็ขอบบุญขอบคุณบ้านสีเขียวทุกคนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน เฮงๆรวยๆเนาะเว้าก็บ่ถือ มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงให้ เจริญในหน้าที่การงานเนาะพี่น้อง บอกกับบ่ถือเฮากะเอามาม่า แก๊สหนึ่งเนาะ มาม่าอันนี้มันสิเป็นน้ำใส มันสิเป็นหมี่น้ำใสเนาะพี่น้อง มาม่าแก๊สหนึ่ง แล้วก็ไข่ เต้หนึ่ง ไข่เต้หนึ่งแล้วก็ เอานมไก่น้อย เอานมไก่น้อยแก๊สหนึ่งพี่น้อง เอานมไก่น้อยแก๊สหนึ่งแล้วก็ <coughs> ที่ขาดบ่ได้พี่น้อง ผงนัว ขาดบ่ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นห่อน้อยเนาะพี่น้อง ห่อ250 กรัม เฮากัดได้มาอยู่หาห่อ ผงนัวขาดบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าเกลือน้ำปลาน่ะมันยั่งอยู่เฮาเลยบ่เอาเนาะ แล้วก็น้ำมันพี่น้อง ได้ไข่แล้วก็ต้องได้น้ำมันเนาะ ขนม มาไว้ให้ไก่น้อย ยาสีฟัน สองหลอดของใช้ ในครอบครัวเนาะ แล้วก็ อันนี้ ยาสระผมพี่น้องสองกอง ขนมขาไก่ เอามาไว้ให้ลูกชาย ขึ้นไปหาบของแทนเฒ่าแม่ก็เอาแบบตามใจเจ้าของเลยเนาะ แล้วก็ได้แนวมาให้เฒ่าแม่อยู่พี่น้องกาแฟ ยามดำนาแนวนี้เฒ่าแม่เราสิกินกาแฟยามมื้อเช้าเนาะ ได้กาแฟมาให้ถุงหนึ่ง แล้วก็แฟบ แฟบนี่เอามาใส่เบิด ในครัวเฮือนเนาะถุงใหญ่เลยพี่น้องสามแจ๋ว 3,200 กรัมพี่น้องถุงบักใหญ่ ก็ดีใจพี่น้อง ดีใจแห้งเลยกะ ยังพี่น้องยังบ่เบิด ยังไม่หมด อันนี้ก็สิเป็นน่องไก่กับปีกเป็ด น่องไก่กับปีกเป็ดพี่น้อง น่องไก่ก็ เอา2 โล ปีกเป็ดก็เอาโลหนึ่งพี่น้องเอามาไว้ย่าง ก็ได้บักหลายๆหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้หับโศกข้างใหญ่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะก็ให้สุขภาพแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงานเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ตื่นเต้นพี่น้องว่าบ่ออก ดีใจเนาะ เฒ่าแม่ไปเลี้ยงงัวพี่น้องยังบ่ฮู้ดอก ว่าได้ข่าวดีเนาะ เฮาไปหาบแทนไอ้บอยเพิ่นสิเข้าในเมืองเพิ่นก็เลยให้เฮาไปหาบแทน เฮาก็สิเก็บใส่ถุงคือเก่า ถุงน้องเสาหลาจัดใส่ให้ เฮาก็สิเก็บใส่ถุงไว้ ยาสระผม แล้วก็นี่ เก็บใส่ถุงไว้ของเก่า แม่นให้เฒ่าแม่เบิ่ง เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ไก่น้อยก็นอนพี่น้อง ไก่น้อยจอมแสบนอน แถบถุงใหญ่ เอาลงไปไว้ห้องน้ำ ขนมโดโซะ แม่นบ่แม่นแล้วเนาะพี่น้องโดโซะ มันง่วงแม่นบ่วะ มันม่วงมันม่วงหรือมันง่วงพี่น้อง ก็ได้เอามาสองห่อ มาม่าแก๊สหนึ่ง นมไก่น้อยแก๊สหนึ่งไข่เต้หนึ่ง แคบแล้วก็แนวกินพี่น้อง แนวกินนะฮะเอาแต่ปีกเป็ดกับน่องไก่แล้วก็ไข่เนาะ ก็ได้กินเฮิงเติบพี่น้อง อันน่องไก่นี่ก็2 โลเนาะปีกเป็ดก็โลหนึ่งไข่ก็เต้หนึ่งก็ได้กินบ้ากดนๆพี่น้องเอ้ย มาม่าก็เอาแก๊สหนึ่ง มาไว้ต้ม ดีใจว่าบ่ถือ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ ของเต็มหนาอยู่พี่น้อง แล้วก็สิเก็บไว้ 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13ห่อพี่น้อง13ห่อ โลหนึ่ง มันบอกว่าฟรีหนึ่งซองเนาะ ไก่น้อยมักกินพี่น้อง เวลาอยู่กับไก่น้อยสองคนน่ะกะ เฮาก็สิแก้ให้เทื่อละห่อเนาะเทใส่ถ้วยให้ เทใส่ถ้วยให้แล้วก็แก้ให้เพิ่นแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพิ่นก็สินั่งกิน ถุงบักใหญ่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยแล้วก็ขอบบุญขอบคุณบ้านสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะ เสียงก็ จะได้ยินหรือบ่เนาะตั้งกล้องไกลพี่น้องเลยขอบบุญขอบคุณหลายๆเว้าก็บ่ถือ ดีใจตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ได้แนวกินได้ของใส่เนาะได้นมหายไก่น้อย ตื่นเต้นแฮง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากในเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งฝากส้มที่สำคัญกับบ่ขามโฆษณาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมีรายได้จุนเจือในครอบครัวเนาะหลักๆก็ซื้อหมักพริกเป็นนัวและก็ซื้อนมพี่น้องที่นักแห้งอะไรนะ ซื้อนมไก่น้อย กินเก่งอะไรรอ ให้กินนมจืดเนาะ ไปแหละพี่น้องพอกันคลิปนะ สบายดี